สวัสดีครับวันนี้วิชาแคลคูลัสสามสำหรับวิศวกรวันนี้ในคาบที่สิบสองจะมาเรียนในเรื่องสิ่งที่เราเรียกว่า อนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์ Infinite Series แล้วก่อนอื่นก่อนที่จะมาเรียนอนุกรมทบทวนก่อนว่าคาบก่อนเราเรียนเรื่องอะไร ในคาบสิบ สิบเอ็ดเราเรียนในสิ่งที่เราเรียกว่า ลำดับ ลำดับหรือว่า sequence วันนี้ก็จะเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน จะเป็นเรื่องที่เราเรียกว่า series series คือการเอา sequence ที่เราสร้างมาเนี่ยในรอบก่อนเนี่ยมา แล้วบวกกันมาทำอะไรสักอย่าง ไปดูกันว่าบวกกันแล้วจะได้อะไรบ้าง นะก็เป้าหมายของเราหลักๆก็จะมีทั้งหมดสี่อย่างในวันนี้ก็คือ นะหาอนุกรมย่อยอนุกรมย่อยได้ นะเข้าใจอนุกรมพื้นฐานที่ใช้บ่อย ซึ่งก็จะมีสามอันนั่นคือเรขาคณิตฮาร์โมนิกแล้วก็แบบ P แล้วก็เสร็จแล้วก็จะไปถึงเรื่องของอนุกรมอนันต์ แล้วก็ทดสอบการลู่ออก และลู่ออกโดยคร่าวๆได้ เรื่องของการลู่เข้าจะไปดูในคาบหน้าแต่ว่าคาบนี้โอเค เวลาเท่าที่มีก็จะเป็นเรื่องของการลู่ออกก่อน ก่อนอื่นนะไปดูก่อนก่อนว่านิยามของอนุกรมนะครับคืออะไรบ้าง ก็มันจะมีสองอย่างคืออนุกรมก่อน นะแล้วค่อยไปเป็นอนุกรมอนันต์ แต่ว่าสองอันนี้มันต่อเนื่องกัน แล้วก็ ตัวอย่างที่นะที่น่าจะนึกภาพตามง่ายก็คือเรื่องของทศทศนิยมซ้ำ ทศนิยมซ้ำเป็นเรื่องที่ถ้าเกิดเราเรียนตอนประถมหรือมัธยมก็ตามก็จะเจอโจทย์ตรงนี้บ่อยๆนะแล้วตอนที่เราเรียนหรือว่าตอนที่เราเห็นโจทย์ตรงนี้ตอนแรกก็จะ รู้สึกมันขัดแย้งกันนะ อ่าขัดขัดแย้งเพราะว่าเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ศูนย์จุดเก้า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  เนี่ย ถ้าเกิดเราต่อเก้าไปเรื่อยๆ แบบซ้ำกันแบบไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วค่ามันเท่ากับหนึ่ง นะค่ามันเท่ากับหนึ่ง แต่แม้ว่าไอ้ที่เราเขียนด้านซ้ายเนี่ยมันจะดูมันดูยังไงก็เหมือนน้อยกว่าหนึ่ง ถ้าเกิดตามที่เราเขียน ถ้าเกิดมองมันมันแค่เก้ากว่าๆเองมันไม่ทางไม่มีทางเป็นหนึ่ง แต่ว่าด้วยด้วยการนิยามของเราที่เราทำเนี่ย เราทำให้มันเท่ากับหนึ่งได้ แล้วก็ในมันมีคำอธิบายหลายอย่างที่อาจจะเคยเจอในอดีตว่าถ้าเกิดเราคูณสิบสองสองข้าง สมมติคูณสิบสองข้างจะกลายเป็น เก้าจุดเก้าเก้าเก้า อันนี้คูณสิบกลายเป็นสิบ แล้วก็เอาไปลบกับตัวมันเอาไปเอาเก้าไปลบสองฝั่งก็จะได้เป็น เป็นหนึ่งเหมือนเดิม ทำนองนี้ นะซึ่งที่จริงแล้วไอ้คำอธิบายที่เราเคยเรียนมาเนี่ย มันก็ไม่ได้ไม่ได้ถูกเสมอไป มันไม่ได้ถูกเสมอไปมัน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 ก็ไม่ได้อธิบายอยู่ดีว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่ง แล้วทำไมเลขที่มันดูเหมือนน้อยกว่าหนึ่งมันถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งได้ นะเพราะว่าที่จริงแล้วอ่ะที่จริงแล้วการจะเข้าใจประโยคนี้ได้งั้นการการจะเข้าใจสมการนี้ได้เราต้องเข้าใจ เรื่องของที่เราจะเรียนวันนี้นะก็คือเรื่องของอนุกรมอนันต์ก่อน นะว่าที่จริงแล้วความหมายของมันคืออะไรกันแน่ แล้วเรานิยามยังไงมันถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งได้ที่เราที่เราเคยเจอมาก่อนนั้นเนี่ยมันไม่มีไม่มีอะไรถูกเลยนะต้องรู้จักอนุกรมอนันต์ก่อนถึงจะบอกได้ นั้นก็จะมาดูกันก็จะมา <coughs> เขียนให้ให้ครบถ้วนว่าทำไมมันถึงเป็นหนึ่ง แล้วก็ก็จะพูดถึงอนุกรมอนันต์รูปแบบอื่นๆด้วย นะเช่น ศูนย์จุดสาม ซ้ำเขียนสามไปเรื่อยๆได้เป็นหนึ่งส่วนเป็นสองเป็นสาม หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสาม หรือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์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  สับกัน มีค่าเท่ากับสิบหารด้วยเก้าสิบเก้า หรืออาจจะมีอนุกรมเอ้ยอาจจะมี อ่าทศนิยมซ้ำที่เยอะกว่านี้เช่น หนึ่งส่วนเจ็ดไม่หนึ่งส่วนเจ็ดจะเป็นทศนิยมซ้ำที่ ตำแหน่งมันซ้ำกัน ก็คือหนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง แปด ห้า เจ็ด ทำรูปแบบนี้ไปเรื่อยๆ แล้วก็จะมา เขียนรูปแบบนี้ให้เป็นรูปของ อนุกรมอนันต์ก่อนนะก่อนที่จะหาค่าได้ นะก็เริ่มจากเริ่มจากอนุนิยามก่อนนะว่าอนุกรมพวกนี้คืออะไร แต่ก่อนอื่นก็จะเริ่มที่สิ่งที่เราเรียกว่าผลบวกย่อย ผลบวกย่อย ผลบวกคืออะไรก่อนนะผลบวกก็คือเอาเลขมาบวกกันเอาลำดับที่เรานิยามไปก่อนนั้นเนี่ย มาบวกกัน <coughs> ย่อยในความหมายนี่คืออะไรย่อยก็คือบวกกันแค่จำนวนจำกัดนะบวกไม่หมด นะตามนิยามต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 ามนิยามตรงนี้นะจะมีสองบรรทัดด้วยกัน อันนี้ก็คือนิยามของผลบวกย่อย เขียนเป็น S ตัวอักษร S แล้วก็มี K ห้อยข้างล่าง นะเป็น เอส เค แล้วก็นิยามก็คือเป็นการบอกว่าเป็นคำสั่งให้เราเอาเอาลำดับ K ตัวแรกมาบวกกัน มีมีมีลำดับมาให้ก่อนลำดับคือ เอ เอ็น แล้วเราสร้างผลบวกย่อยโดยที่เอา ลำดับเนี่ย K ตัวแรกเนี่ยมาบวกกันทั้งหมด อันนี้ก็ได้ เอส เค มาหนึ่งตัว โดยที่ K ข้างล่างเนี่ยคือเป็นเลขเท่าไหร่ก็ได้ นะเป็นจำนวนจำนวนนับใดก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่ไป นะแล้วพอเนื่องจาก S เนี่ยมันเป็นลำดับเนี้ย เอส เค เนี่ยผลบวกย่อยเนี่ยมันนับกี่กี่พจน์ก็ได้ นั้นผลบวกย่อยมันก็มันก็เลยกลายเป็น ลำดับอีกชุดหนึ่ง เป็นลำดับชุดใหม่ คือมีลำดับมาให้ก่อน แล้วเราสร้างลำดับใหม่ขึ้นมา โดยที่ลำดับเนี้ย คือผลบวกย่อย นะคือเอาลำดับ เอ เอ็น แรกสุดเนี่ยมาสร้างเป็นลำดับอันใหม่ แล้วก็ อ่าแล้วก็จะเห็นว่าเราใช้ตัวตัวแปรสองอันแยกกันคือ n กับ k n n n ในที่เราเห็นข้างบนเนี่ยนะก็ก็ติดทิ้งไว้เป็น n ไว้นะไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ให้ดูไว้ว่าให้มองว่าเป็น n เป็นจำนวนนับ ตัวหนึ่ง นะแต่ว่าพอพอเราจะเจาะจงบอกว่าจะต้องต้องการพจน์ที่เท่านี้นะพจน์ที่สองที่สามหรือที่ k เราก็ใช้เป็นตัว k แทน นะเปลี่ยนตัวมามันจะได้ไม่ไม่ไม่ปนกับอันอื่น มาดูตัวอย่างกัน นะว่าถ้าเกิดให้ลำดับมาแล้วจะสามารถสร้างผลบวกย่อยได้อย่างไร อ่านี้ตัวอย่างที่หนึ่ง กำหนดลำดับนี้มา เราให้เราหาผลบวกย่อย กำหนดลำดับมาแล้วหาผลบวกย่อย ก็ก่อนอื่นก็ตั้งชื่อให้มันก่อนนะจะได้ไม่งงนะ an ก็คือลำดับที่เขาให้มาเก้าหารด้วยสิบกำลัง n เก้าหารด้วยสิบกำลัง n นะแล้วถ้าเกิดจะลองลองกระจายดูนะว่าพจน์แรกๆหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม นี่เป็นเท่าไหร่บ้าง นะ เอ หนึ่ง ก็คือแทนค่า n เป็นหนึ่งแทนค่า n เป็นหนึ่งก็จะได้เป็นเก้าส่วนสิบ เก้าส่วนสิบ หรือก็คือ ศูนย์จุดเก้า อันนี้คือ a หนึ่งขอสร้างเป็นตารางแล้วกัน แล้วก็ เอ สอง เอ สอง ก็คือแทน n เป็นสองก็จะได้เป็นเก้าส่วนด้วยสิบกำลังสองก็คือหนึ่งร้อย เก้าส่วนร้อย ซึ่งถ้าเกิดจะแปลงเป็นทศนิยมก็คือเป็น ศูนย์จุดศูนย์เก้า อันนี้คือตัวอันนี้คือลำดับที่สอง ที่สามก็ นะลองเดารูปแบบได้ก็เป็นเก้าส่วนพันเพราะเป็นสิบกำลังสาม เก้าส่วนพันก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า เป็นทศนิยมสามตำแหน่ง นี่คือหน้าตาของลำดับที่เขาให้มา ทีนี้เราจะหาอะไรเราจะหาผลบวกย่อย และผลบวกย่อย ว่าจะว่าหน้าตาหน้าตาหน้าตาเป็นอย่างไรอ๋ออันนี้อันนี้เราเขียนผิดต้องเป็น n เป็นชื่อของมัน แล้วก็ก็คืออ่ะก็ ในในขั้นนี้ลองลองหาโดยใช้โดยโดยไม่ใช้นิยามก่อนนะเพราะเพราะเรายังไม่รู้นะเราเพิ่งเริ่มเรียนฉะนั้นก็เราลองหาด้วยการอะไร ด้วยการบวกดื้อๆเลย คือตอนนี้เรายังไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเป็นยังไงเรารู้แค่ว่าจับมาบวกกัน อย่างเช่นใน เอส เค ก็จะเป็น เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวกไปเรื่อยๆ ถึงตัวที่ K จะถามว่าเอ๊ะมันมันมีรูปแบบที่สั้นกว่านี้ไหม ที่กระชับกว่านี้ไหม นะมาลองเดาดูกัน เอส หนึ่ง คืออะไร เอส หนึ่ง คือคำสั่งบอกว่าให้เอาลำดับที่เรามีเนี่ยมาบวกกันหนึ่งพจน์ถ้วนหนึ่งพจน์ ก็คือพจน์แรกพจน์เดียว งั้นฉะนั้น เอส หนึ่ง ก็คือเป็นแค่ เอ หนึ่ง เปล่าๆ ก็คือเป็น ศูนย์จุดเก้า ได้ เอส หนึ่ง มาแล้ว เอส สอง คืออะไร เอส สอง คือการ นำกลับไปดูนิยามบอกว่ามันคือผลบวกย่อย นะบวกแค่กี่พจน์ สองพจน์แรกเท่านั้น ก็บวกแค่ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง เข้าด้วยกัน ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ นะไปดูข้างบนก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นั่นก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้า มีเก้า สองตัว S แล้วต่ออ่ะเสร็จแล้วได้ เอส สอง แล้วต่อไป เอส สาม คืออะไร ก็ตามกับตามนิยามเลยนิยามก็คือบอกว่าให้เอา ลำดับที่เรา ที่เราเขียนข้างบนเนี่ยมาบวกกันสามตัวแรก ก็คือจะมี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บวกกัน ก็จะได้เป็น ศูนย์จุดเก้า บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า บวกกับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เก้า ถ้าเกิดบวกถูกก็จะได้เป็นอะไรเป็น ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า มีสามตัว อันนี้คือ เอส สาม แล้วก็พอถ้าเกิดเราพอเราเห็นตรงนี้ก็น่าจะพอเดารูปแบบได้แล้วนะ เอส สี่ คืออะไร เอส สี่ ก็คือ บวกกันสี่ตัวแรก ก็จะได้เป็นอะไร เป็น เก้า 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 มีตัวที่สี่โผล่มา ดังนั้นอันนี้คือการการหา ผลบวกย่อย นะโดยนิยามตรงๆเลย ดังนั้น ลำดับที่เราได้มาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเกิดในขั้นนี้สมมติเรายังไม่รู้วิธีการจัดรูปก็ก็เขียนได้นะก็บอกว่าอ่ะลำดับของเราเนี่ย นะมันก็คือจะเป็น ศูนย์จุดเก้า นะ ศูนย์จุดเก้าเก้า ศูนย์จุดเก้าเก้าเก้า ก็ไล่ไปเรื่อยๆ อันนี้คืออันนี้คือผลบวกย่อย แล้วถามว่าเอ๊ะเราถ้าเกิดเราเราดูแล้วเราสามารถเดารูปแบบได้ไหม มีรูปแบบง่ายๆไหม ที่จริงมันก็มี มันก็มี <coughs> มันคือ มันคือหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสิบกำลัง n เอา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 ทีละอันก่อน ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์จุดเก้าเนี่ยมันคือหนึ่ง มันกับหนึ่งนะมันยังไม่ถึงหนึ่งมันคือหนึ่งลบเท่าไหร่ศูนย์จุดหนึ่ง นะขาดไปนิดหนึ่ง ตัวต่อไป ศูนย์จุดเก้าเก้า คืออะไรคือหนึ่งลบกับเท่าไหร่ มันต้องบวกเท่าไหร่มันถึงจะกลายเป็นหนึ่ง คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บวกลบลบเท่านี้ก็จะได้ก็จะเหลือแค่ ศูนย์จุดเก้าเก้า แล้วก็ก็ทำซ้ำได้เรื่อยๆไปเรื่อยๆหน้าตาแบบนี้ หรือถ้าเกิดจะเขียนให้กลับไปเป็นรูปของสิบยกกำลังนะถ้าเกิดไม่อยากเขียนเป็นทศนิยมเพราะว่า ถ้าเกิดเขียนเป็นทศนิยมมันบอกไม่ได้ว่ามันมีกี่ตัวนะต้องมานั่งบอกว่ามันมีศูนย์เท่าไหร่ เป็นลบหนึ่งตัวเนี่ยวุ่นวายนะ ก็เขียนเป็นรูปนี้ดีกว่าแต่ถ้าถ้าเกิดเราเรารู้วิธีนะซึ่งจะได้เห็นในตอนต่อไป นะก็จะได้เป็นว่าไอ้ผลบวกย่อยเนี่ยที่จริงแล้วเขียนใหม่ได้เป็นหนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสิบกำลัง n หนึ่งลบด้วยหนึ่งส่วนสิบกำลัง n แล้วก็เหมือนเดิมนะเนื่องจากมันมันยังเป็นลำดับอยู่ก็ ใส่ลำก็ใส่ บอกที่มาหน่อยนะว่านับจากไหนไปไหน อันนี้คือเสร็จหนึ่งข้อ ก็คือหาผลบวกย่อยโดยใช้นิยามเลยตรงๆจับบวกกันดื้อๆเลย แล้วก็ดูรูปแบบแล้วก็แปลงให้เป็นรูปของวงเล็บปีกกา เพื่อให้มันคำนวณง่ายในอนาคต อันนี้ก็โอเคนะเรียบร้อย ก็มีตัวอย่างเดียวมีตัวอย่างที่หนึ่ง อันนี้ก็คือนิยามของผลบวกย่อย ต่อไปอ่ะก็จะเป็นพูดถึงพูดถึงอนันต์และ น่าจะผลผลผลบวกย่อยเนี่ยของเราเนี่ยมันคือ นะมันคือเป็นการสั่งว่าให้บวกทั้งหมดกี่พจน์ สองพจน์สามพจน์สี่พจน์ห้าพจน์ก็ว่าไปนะอยู่ที่ว่า ตัวตรงนี้ตัวที่ห้อยอยู่ข้างล่างเนี่ยเป็นตัวตัวอะไร แต่ว่านะแต่เนื่องจากผลบวกย่อยมันก็เป็น มันก็เป็นลำดับ พอพูดถึงลำดับเราก็สามารถพูดถึงลิมิตของลำดับได้ ลิมิตของลำดับได้ว่าลำดับนี้ เมื่อเราให้ n ค่ามากขึ้นเรื่อยๆแล้วผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แล้วลิมิตของลำดับนี้ก็คือเนี่ยแหละนะก็คือสิ่งที่เราจะเรียกว่าอนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์ อนุกรมอนันต์คืออะไรนะแปลแปลความหมายตามตามตัวเลยได้ก็คืออนุกรมคือผลบวกของลำดับ ส่วนอนันต์ก็คือเป็นการบอกว่าบวกไปเรื่อยๆนะบวกไปไม่ไม่ไม่มีที่สิ้นสุด ในความหมายนี้ก็คือตามตามสมการที่สามนี้เลย นะก็คือมีมีลำดับมาให้ก่อน มีลำดับมาให้แล้วก็สร้างเป็นอนุกรมได้ ด้วยการบวกไปเรื่อยๆ บวกไปเรื่อยๆ แล้วก็นะเช่นเช่นเดียวกับกันเช่นเดียวกันกับเรื่องของลำดับนะถ้าเกิดเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเริ่มจากเริ่มจากหนึ่งถึงอนันต์ นะบางครั้งเราก็ไม่ต้องเขียนตรงนี้ก็ได้ นะเราเขียนแค่ผลบวกปกติก็ได้ นะก็คือตัด n เท่ากับหนึ่งถึงอนันต์ไปเลย เขียนย่ออย่างนี้ ก็ถ้าเกิดเราเจอรูปแบบผลบวกที่ไม่ไม่มีบอกว่าจากไหนไปไหนก็ ให้ สมมติไปว่ามันคือจากหนึ่งถึงอนันต์ อันนี้คืออนุกรมอนันต์อันนี้คือสิ่งที่เราจะสนใจนะว่า นะเมื่อไหร่ที่อนุกรมพวกนี้จะหาค่าได้ เอ๊ะทำทำทำไมมันถึงบวกไปเรื่อยๆแล้วมันถึงหาค่าได้นะทำไมค่ามันถึงไม่เป็นอนันต์นะ ครับแล้วก็อ่ะอันนี้คือคำคำถามอันนี้คืออนิยามก่อนนะแต่ว่าเราก็ยังบอกไม่ได้นะว่ามันหาค่าได้หรือเปล่า ก็จะมีสองอย่างตามที่เราเคยเรียนมาในเรื่องของลิมิตก็คือมันก็อาจจะลู่เข้าลู่เข้าก็คือหาค่าได้ ค่าได้ หรือ หรืออะไรหรือลู่ออก ลู่ออกก็คือหาค่าไม่ได้ หรือมีมีมีหลายกรณีนะอาจจะหาค่าไม่ได้ หรือค่าเป็นบวกลบอนันต์ หรือสับไปสับมา เรานิยามไว้ก่อนแต่เรายังไม่รู้นะว่ามันลู่เข้าหรือลู่ออกอย่างไร ก็ต้องไปดูวิธีการพิสูจน์กัน นะซึ่งวิธีการพิสูจน์ก็คือนะมาดูอันต่อไปก็ แน่นอนก็ต้องใช้เรื่องของผลบวกย่อย ในเรื่องของผลบวกย่อย แล้วว่าเขียนเขียนมาเปล่าอย่างนี้มันดูไม่ได้มันดูไม่ออกเลยว่า มันบวกกันได้ไม่ได้ ดังนั้นเราก็เลยต้องนะค่อยๆทำทีละขั้นก่อนก็คือ นะก็คือก็คือสนใจผลบวกย่อยกันว่า ถ้าเกิดเราค่อยๆบวกทีละพจน์ ทีละพจน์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 ไปเนี่ย แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ก็จะหาอนุกรมอนันต์ได้ ก็คือดูแนวโน้มของผลบวกย่อย ดูผลบวกย่อย ถ้าเราหาผลบวกย่อยโดยการบอกให้ให้ให้จำนวนพจน์ที่บวกขึ้นเนี่ย ห้า n ตรงเนี้ย นะเข้าใกล้อนันต์ ถ้าเกิดให้ n เข้าใกล้อนันต์แล้วลิมิตมันหาค่าได้ เราก็จะนิยามว่าอนุกรม ที่เราว่าไว้ตอนแรกเนี่ยและมีค่า อนุกรมที่เราบวกไปอนันต์พจน์เนี่ย จะลู่เข้า อันคือนี้อันนี้คืออันนี้ ถ้าหาลิมิตได้ก็คืออนุกรมลู่เข้า แล้วก็ในทางกลับกันถ้าเกิด หาลิมิตไม่ได้ หรือถ้าเกิดลำดับมันลู่ออก หาลิมิตของลำดับของผลบวกย่อยไม่ได้ก็บอกว่าอนุกรมลู่ออก เท่านี้มันก็คือดูดูอนุกรมย่อยแล้วก็ดูแนวโน้ม นะว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร แล้วก็มาดูตัวอย่างกัน นะว่าเขาหากันอย่างไร กลับมาที่ตัวอย่างเดิมโจทย์เดิมนะกำหนดลำดับนี้มาให้แล้วให้หาว่า อนุกรมอนันต์ลู่เข้าหรือไม่ โจทย์จะสั้นหน่อยแต่ว่าขั้นตอนจะมีสองสองสามขั้นตอน นะให้ลำดับมาแล้วถามว่าอนุกรมอนันต์ลู่เข้าหรือไม่ แล้วก่อนอื่นโจทย์ที่ให้มาก็คือให้เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นลำดับ แล้วก็เขียนมาก่อน ทำเป็นละขั้นมีลำดับก่อน ขั้นสองคือหาอะไรต่อ คือเราจะหาอนุกรมอนันต์อันนี้คือขั้นสุดท้ายนะแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ต้องหา ผลบวกย่อยก่อน แทนที่จะบวกอนันต์พจน์ก็ค่อยๆบวกทีละพจน์สองพจน์สามพจน์สี่พจน์ไล่ไปเรื่อยๆดู เราหาจากข้างบนมาได้แล้ว จริงๆต้องต้องต้องเขียนเพิ่มว่านะจาก จากตัวอย่างหนึ่ง จากตัวอย่างหนึ่ง เราทราบว่า เนื่องจากทำมาแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเขียนอีกรอบหนึ่งก็เราทราบว่าผลบวกย่อยของเราเนี่ย ที่จริงแล้วมันหารูปแบบได้มันเป็นหนึ่งลบด้วย หนึ่งส่วนสิบกำลัง n หาผลบวกย่อยได้แล้ว แล้วก็ขั้นที่สามก็คือนั่นก็คือหาลิมิต หาลิมิตของผลบวกย่อยนี้ ว่าถ้าเกิดให้ n เข้าใกล้บวกอนันต์แล้ว ผลบวกย่อยที่เราหามาได้ มันหามันมันลู่เข้าหรือเปล่า ซึ่งอันนี้ก็จะไป ไปดูเป็นเป็นเรื่องของลิมิตแล้ว เอส เอ็น ก็คืออะไรนะที่เราหารูปแบบมาได้ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสิบกำลัง n แล้วก็ดูว่าลิมิตตรงนี้หาค่าได้ไหม ก็ย้อนกลับไปนะเรื่องลิมิตว่าเอ๊ะถ้าเกิดให้ n เข้าใกล้นั้นแล้วค่าต่างๆจะเป็นอย่างไร ในที่นี้เราสามารถดูนะดูคร่าวๆได้ว่า อันนี้เนื่องจากเป็นลิมิตผลลบ นะก็ดูว่าแต่ละพจน์มันหาแยกกันได้ไหม นะหาลิมิตของหนึ่งได้ไหม หาได้นะเพราะว่าไม่มี n โผล่มาลิมิตก็จะมีเป็นหนึ่งแต่เดี๋ยวค่อยเก็บไว้ ทีนี้หาลิมิตของพจน์หลังได้ไหม บอกได้ไหมว่าถ้าเกิดค่า n เข้าใกล้อนันต์แล้วพจน์พจน์หลังจะเป็นอย่างไร ถ้าเกิด n มากขึ้น ตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น ใช่เป็นศูนย์ n มากขึ้นแล้วตัวส่วนก็มากขึ้น แล้วตัวส่วนมากขึ้น อ่าก็ตัวหารยิ่งมากขึ้น หรือถ้าเกิดถ้าเกิดนึกภาพ n เข้าใกล้นั้นไม่ไม่ชัวร์ก็ค่อยๆเขียนก็ได้ n เป็นหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่เป็นหนึ่งส่วนสิบ n เป็นสองก็จะเป็นหนึ่งส่วนร้อย n เป็นสามเป็นหนึ่งส่วนพัน นั่นแหละก็คือเอ้าเรารู้แล้วว่าถ้าเกิด n มากขึ้นแล้วนะค่านี้ก็จะน้อยลงน้อยลงน้อยลง ก็แปลว่าลิมิตหาค่าได้ พอลิมิตมันหาค่าได้ทั้งคู่ก็ถึงจะ เป็นสมบัติของลิมิตว่าก็หาแยกกันได้ ก็ลบกับ ลิมิต n เข้าใกล้บวกอนันต์ของหนึ่งส่วนสิบกำลัง n ซึ่งเราก็บอกมาแล้วนะว่าข้างหน้าคือหนึ่งลิมิตของหนึ่ง ลิมิตของค่าคงตัวก็คือค่านั้น ลิมิตของอันนี้ก็คือศูนย์ก็ลบศูนย์ ก็คือเท่ากับศูนย์ก็กับเท่ากับเท่ากับหนึ่ง แปลว่าแปลว่า ลิมิตของผลบวกย่อย ลู่เข้า ลิมิตของผลบวกย่อย ลู่เข้า ฉะนั้นก็ก็เลยสามารถสรุปได้แล้วว่า ใส่เครื่องหมายสรุปตรงไหนดีตรงนี้นะว่า ว่า อนุกรมอนันต์ลู่เข้าด้วย อนุกรมอนันต์ลู่เข้า ลู่เข้า เสร็จก็ happy ไปเอาแล้วแล้วก็เขียนสรุปสรุปได้ด้วยว่า อันนั้นคือถ้าเกิดเรา จะหาผลบวกของ เอ เอ็น อย่างถ้าเกิดเราเอาลำดับแรกเริ่มมาบวกกัน ทั้งหมดนะบวกกันอนันต์พจน์ หรือถ้าเกิดในความหมายหนึ่งก็คือบวกตรงนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่ง อันนี้คือเสร็จแล้ว ซึ่งอันนี้แหละนะอันนี้ก็คือการพิสูจน์ที่ถูกต้องแล้วว่า ว่า ศูนย์จุดเก้า ซ้ำเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่ง ต้องต้องใช้ต้องค่อยๆใช้ก็คือใช้ลำดับก่อน หาผลบวกย่อยก่อนแล้วค่อยหาลิมิต ตามขั้นตอน นี่คือตัวอย่าง เป็นแค่ตัวอย่างเดียว